ถ้าให้สรุปธนู Thundering ตั้งแต่ต้นคลิปเลย มันก็คือ Rush Version อัปเกรดเป็น ห้า ดาว มีความสามารถในการทำความเสียหายที่แรงกว่า แต่ก็เพิ่มเงื่อนไขในการทำ damage มาด้วย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากฟังรายละเอียดแบบเต็มๆ เดี๋ยวไปหาคำตอบได้ในคลิปนี้เลยครับ เรามาเริ่มจากตัวค่าพลังพื้นฐานของตัว Thundering Pulse กันก่อนเลยนะครับ โอเค Thundering Pulse นี่อาจจะชื่อยาวไปหน่อยผมขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าธนูม่วงก็แล้วกันนะ ธนูม่วงมีพลังโจมตีพื้นฐานอยู่ที่ หกร้อยแปด ซึ่งเป็นค่ากลางๆ ไม่ต่ำแล้วก็ไม่ได้สูงอะไรเกินไปนั่นเอง ในส่วนของโบนัสการเติบโตตัวของธนูม่วง ให้ในส่วนของความแรงคิสูงถึง หกสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวครับแค่ในส่วนของพวกพลังพื้นฐานก็ค่อนข้างโอเคมากๆแล้วนะ มีพลังโจมตีพื้นฐานที่โอเค แถมยังเติบโตเป็นความแรงคีด้วย ก็การันตีระดับหนึ่งเลยว่าการจัด artifact มันจะไม่ได้ยากอะไรเกินไปนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ skill กันต่อเลยก็แล้วกันนะ skill ในส่วนของธนูม่วง part แรกก็คือการเพิ่มพลังโจมตีถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาแบบตรงๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรเข้าใจยาก ในส่วนของ part ที่สอง ถ้าเกิดว่าเราสามารถทำตามเงื่อนไขที่ตัวธนูม่วงเขามอบให้ได้ ตัวของธนูม่วงจะเพิ่มพลังการโจมตีปกติไปเป็นลำดับดังนี้ครับ ที่ขัดหนึ่งจะเพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีหนึ่ง buff ถ้าเกิดว่าสามารถทำได้สอง buff ก็คือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และสาม buff ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ในส่วนของการทำ buff การเก็บ stack เราจะทำได้ยังไงบ้างอันดับแรกก็คือการโจมตีปกติ อันดับที่สองคือการใช้ skill E แล้วก็สุดท้ายการที่เราไม่มี ulti เต็มอยู่ในตัวละครที่ถือธนูอันนี้นั่นเองนะครับผม ฟังดูเหมือนจะมีเงื่อนไขวุ่นวายแต่มันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรขนาดนั้นนะ การโจมตีปกติตัวละครที่เป็นสาย ดี พี เอส เนี่ยยังไงเราก็ต้องทำการโจมตีปกติออกไปอยู่แล้ว การใช้ skill E มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย อาจจะมีการติดอยู่ที่ว่าตัวละครต้องมี ulti ห้ามเต็มนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบแบบว่าดอง ulti ใช้ ulti แบบว่าฉุกเฉินจริงๆเหมือนผมเนี่ยการใช้ธนูอันนี้ก็จะมีการติดขัดในส่วนของการเก็บ buff ให้เต็มนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นคนที่แบบว่า ulti เต็มแล้วใช้เลยก็จะไม่มีปัญหาการเก็บ buff ในส่วนของตรงนี้นั่นเอง เอาล่ะทีนี้เรามาดูหัวข้อที่เพื่อนๆหลายคนน่าจะสนใจกันดีกว่านะครับ หัวข้อนั้นก็คือการเปรียบเทียบระหว่างธนู Thundering ขัดหนึ่งกับตัวธนู Rush ขัดห้านั่นเองนะครับ ผมจะขอเปรียบเทียบในกรณีที่ตัวละครที่ถือธนูอันนี้ยังไม่มี buff จากทีมต่างๆเลยนะครับ ผลจะปรากฏว่าตัวของธนู Rush ขัดห้าสามารถสร้างความเสียหายได้เท่ากับหรือมากกว่าตัวธนู Thundering ขัดหนึ่งอีกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเอาทีมไปอย่างเช่น มีตัวละครอย่างเบนเนตมีตัวละครอย่างคาซึฮะหรือว่ามีตัวละครอย่างยูจินที่มีความสามารถในการ buff การโจมตีปกติให้แรงขึ้น ตัวของธนู Thundering จะสามารถทำ damage ได้แรงกว่า Rush ในระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เหตุผลที่ตัวของธนูม่วงเนี่ยจะสามารถทำ damage ได้แรงกว่า อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของค่าพลังโจมตีพื้นฐานที่สูงกว่านั่นเองนะครับยังไงซะธนู ห้า ดาวก็ได้เปรียบกว่าธนู สี่ ดาวตรงที่มีพลังโจมตีพื้นฐานที่สูงกว่าอยู่แล้ว และข้อที่ สอง ก็คือตัวของธนูรัชเขาเติบโตเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ซึ่งเราเอาตัวละครอย่างเบนเน็ตเข้ามา buff เนี่ยมันก็จะไม่เกิดผลอะไรมากนัก แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวธนู Thundering เนี่ยที่เติบโตเป็นความแรงคิได้รับ buff จากตัวเบนเน็ตทำให้ตัวคูณความเสียหายเนี่ยมันค่อนข้างเยอะขึ้น damage มันก็เลยมากขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง เอาละผมจะขอมาสรุปเลยกันแล้วกัน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการธนูที่เล่นง่ายๆ ไม่จำเป็นต้องพึ่งทีมอะไรเยอะแยะตัวของธนูรัชก็ถือว่าเป็นคำตอบที่ดีเหมือนกันเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการธนูที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายที่แรงที่สุดแล้ว ตัวของ Thundering Pulse ก็คือคำตอบอันดับหนึ่งแน่นอนนะครับผม เอาละเรามาต่อในเรื่องของการสวมใส่อาวุธนี้ให้กับตัวละครน่าใช้กันต่อนะครับ ก็เอาจริงๆตัวละครที่เป็นสาย ดี พี เอส หรือว่าสาย Sub ดี พี เอส ต่างๆเนี่ยก็สามารถใช้งานธนูอันเนี้ยได้เต็มที่ระดับหนึ่งแล้ว เพราะว่าธนูอันนี้มีพลังโจมตีพื้นฐานที่อยู่ในระดับดี มีความแรงคีและรวมถึงมีมี skill เพิ่มพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์อีกด้วย แค่จะอาจจะไม่สามารถใช้ในส่วนของ skill part ที่ สอง ที่เป็นการเพิ่มความเสียหายการโจมตีปกตินั่นเอง เพราะว่าตัวธนูนักธนูต่างๆนะครับก็จะสร้างความเสียหายจากการใช้ skill E และรวมถึง skill ulti เป็นส่วนใหญ่นั่นเองนะครับ หรือไม่ก็จะเป็นสายชาร์จโจมตีไปเลย ซึ่งตัวละครที่ผมมองว่าสามารถใช้ธนูเล่มนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพทุกเม็ดทุกไม้จริงๆ จะมีทั้งหมดประมาณ สาม ตัวละครนะครับ นั่นก็คือตัวละครอย่างโยอิมิยะที่เป็นเจ้าของธนูเล่มนี้นั่นเองนะครับ ตัวละครตัวที่ สอง นั่นก็คือตัวละครอย่างพี่ชายของเรานั่นเองนะครับ และตัวละครสุดท้ายตัวละครอย่างฟิชหรือว่าเอมี่จังนะครับที่เล่นในส่วนของสาย damage กายภาพ หรือว่า damage สายผสมนั่นเอง แต่ว่าผมจะไม่ขอพูดถึงน้องเอมี่จังในคลิปนี้นะครับ เอาละเรามาพูดถึงน้องโยอิมิยะกันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ ก็ตัวละครโยอิมิยะเป็นตัวละครที่เน้นการโจมตีแบบสุดๆมากๆเลยนะครับ โจมตีไวโจมตีแรง เพราะงั้นธนูอันนี้ก็จะมาเสริมตัวละครน้องโยอิได้อย่างดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะยิ่งดีไปกว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ชิเมนาวะด้วยนั่นเอง เพราะว่าผลของชิเมจะทำให้ตัว ulti นั้นไม่เต็มทำให้ธนูนี้สามารถใช้งาน buff สาม stack ได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบเล่นน้องโยมิยะ ตัวธนูอันนี้ก็ไม่ควรพลาดอย่างแรงเลยนะครับ ทีนี้เรามาต่อที่ตัวละครชายนะครับ เมื่อตัวละครชายกด skill E เขาจะก็จะเปลี่ยนการรูปแบบการโจมตีปกติไปนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าเพื่อนๆ คงได้ใช้ชายโจมตีปกติอย่างแน่นอนนะครับ เพราะงั้นชายก็สามารถใช้งานธนูเล่มนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ แต่ว่าตัวธนูจะมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่าเมื่อเราทำการกด skill E ไปแล้ว จะมีผล buff เนี่ยอยู่แค่ สิบ วิเท่านั้นนะครับ เมื่อชายเนี่ยทำการใช้มีดเกิน สิบ วิ หลังจากนั้นตัวชายก็จะปาดมีดเนี่ยได้ค่อนข้างเบาลงนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ จะใช้ buff อีกครั้งก็คือต้องกด skill ออกแล้วก็กด skill มีดอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ค่อนข้างวุ่นวายเหมือนกัน เอาละครับ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของคลิปรีวิวตัวธนู Thundering Pulse นั่นเองครับ ตัวธนู Thundering เป็นธนูประจำตัวของน้องโยอิมิยะที่ดีมากๆสำหรับตัวน้องเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะเอาธนูอันเนี้ยไปให้กับตัวละครตัวอื่นก็ยังสามารถใช้งานได้ดีระดับหนึ่งอยู่ แต่ก็น่าเสียดายที่ว่าอาจจะไม่สามารถใช้งาน skill ได้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าธนูเนี้ยมันเป็นธนูสาย damage การโจมตีปกติ ซึ่งนักธนูหลายตัวเนี่ยเขาก็ใช้ skill E หรือว่า skill ulti ในการทำ damage ซะมากกว่า แต่อย่างน้อยเราก็ยังได้พลังโจมตีได้ความแรงคิแล้วก็พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์มาเสริมตัวละครตัวนั้นได้เหมือนกันนะครับผมเอาล่ะผมก็ขอสรุปเลยว่าตัวธนู Thundering Pulse เนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบเล่นตัวละครอย่างโยอิมิยะหรือว่าอยากจะทำให้ตัวละครโยอิมิยะเนี่ยสามารถทำ damage ได้อย่างรุนแรงตัวธนู Thundering Pulse ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคำตอบที่ดีมากๆเหมือนกันเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเปิดกาชาตัวธนูเนี้ยมาดองไว้ก่อนเพื่อจะมีตัวละครในอนาคตข้างหน้าสามารถใช้งานธนูเล่มนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพหรือว่าจะใช้กับนักธนูตัวอื่นๆก็ได้ก็เปิดมาดองได้เหมือนกันนะครับแต่ผมก็อยากจะขอเตือนไว้สักนิดว่าในอนาคตถ้าเกิดมันมีตัวนักธนูที่เน้นการโจมตีปกติยังไงซะตัวละครพวกนี้มันก็ต้องมากับธนูประจำตัวอยู่แล้วซึ่งบางทีธนูประจำตัวเนี่ยมันก็อาจจะเข้ากับตัวละครเหล่านั้นมากกว่าที่จะเป็น Thundering Pulse ด้วยนั่นเองนะครับสุดท้ายนี้ไม่ว่าเพื่อนๆอยากจะเปิดธนู Thundering Pulse หรือว่าจะเปิดตัวน้องโยอิมิยะผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกมสักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับเพจพ่อมดเคเบิลเพย์เติมเงินเกม Genshin ที่ถูกกว่าการเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วปลอดภัยเพราะว่าทางร้านจะไม่มีวันขอ ไอ ดี Password ของเพื่อนๆเลยนะครับใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านี้ก็เพียงพอแล้วปัญหาการโดนแฮ็กปัญหาการโดน refund ไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถไปดูรายละเอียดใต้ description ได้เลยนะครับผมเอาล่ะสำหรับคลิปรีวิวตัวธนู Thundering Pulse ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆถูกใจคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆแนวนี้ในอนาคตด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบผมอยากจะสนับสนุนผมสามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องผมได้เลยนะครับมีสิทธิพิเศษมากมายต่างๆนานาเลยเริ่มต้นเพียงเดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับเอาล่ะแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปในวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับไปแล้วจ้า